โดนแล้วครับผม ไอหมีเหม็นลั่นไปแล้วครับ มาชมผลงานไอหมีครับ ดูก่อนนะครับว่ามันโดนจุดไหนเนาะมันปลาช่อนครับนะนะ โอ้ย ตัวสวยเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนดูก่อนมา มาเด้อ มาเด้อขอเถอะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย นะ ขอให้ลูก ได้กับข้าวกลับบ้านด้วยเถอะ โอ้ สวยเลยครับนะ โอ้ยหมีจัดแล้ว โอ้โห ไซส์สี่ขีดห้าขีดได้อยู่นะครับ อย่างน้อย สามขีดครับผม ก็ตัวสวยเลยครับผม ใหญ่กว่าขวดแรงเยอะแน่นอนครับ โอเคครับผม มาแล้วครับมาแล้ว